แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ฉันคิดว่าเราเหมือนครอบครัวเดียวกัน คู่ก็เป็นครอบครัวเหมือนกันนะ แต่ว่านะนั่นไม่เหมือนกันนี่คะ ฉันยังไม่ได้เตรียมใจที่จะหาคู่ครองในโลกนี้เลยเนาะ อ๋อ ถ้าเจ้าไม่ต้องการให้เบดี้เป็นคู่ของเจ้า ก็พูดออกมาตรงๆก็ได้ เขาเก่งเรื่องการล่าสัตว์ขนาดนั้น ข้าสามารถให้เขาเป็นคู่ตัวเตี้ยวของข้าได้ ไม่ได้ เขาเป็นคู่ของพี่ไม่ได้นะคะ ทำไมล่ะ ก็เจ้าไม่ชอบเขานี่ <laughs> อืม มอบเขาให้ข้าก็ได้นะ ใครบอกว่าฉันไม่ชอบเขา <laughs> ที่แท้เจ้าก็ชอบเขาไม่ใช่เหรอ อ่ะอ่ะเออเออ เอ๊ะ เบดี้นี่นะ เขากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน โอ้ยเขาได้ยินที่ฉันพูดเมื่อกี้หรือเปล่านะ หมู่เซียงขอบคุณที่ช่วยดูแลหวนหวนตอนที่ข้าไม่อยู่นะ ตอนล่าสัตว์ข้าเก็บผลไม้กรุบกรอบมาจำนวนหนึ่ง หวังว่าจะชอบจะชอบมัน ไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอก ข้าเองก็ชอบหวนหวนเหมือนกัน นางเป็นตัวเมียที่น่ารักจริงๆเธอโชคดีมากเลยนะ ข้าไปก่อนล่ะ พวกเจ้าก็คุยกันเองแล้วกัน เออ เขาได้ยินหมดแล้ว น่าขายหน้าที่สุด ทำไมนายกลับมาเร็วจังล่ะ ข้าคิดถึงเจ้า ก็เลยรีบกลับมานะ โชคดีที่ข้ากลับมาทันเวลา ไม่งั้นคงไม่ได้ยินคำพูดประโยคนั้นของเจ้า คำพูดประโยคไหน เจ้าบอกว่าเจ้าชอบข้า นายฟังผิดแล้วแน่ๆฉันไม่เคยพูดเลยนะ แค่ได้ยินมากับหูข้าเอง เปล่านะฉัน หวนหวนเจ้าไม่ชอบข้าอย่างนั้นเหรอ เออเออ เบดี้กำลังรอคำตอบของฉันอยู่ ฉันฉันก็ไม่ได้ไม่ชอบนายหรอกนะ งั้นก็แปลว่าเจ้าชอบข้างั้นสิ อืมอืม อืมอืม เขาเขาจูบฉัน เออนายทำอะไรนะ ข้าดีใจมากที่เจ้าชอบข้า เจ้าไม่ชอบให้ข้าจูบตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ หากเจ้าไม่ชอบครั้งหน้าก็จะไม่ทำอีกแล้ว เออไม่ใช่นะ แต่ทำต่อหน้าคนอื่นมันก็ออกจะ ฮะ เออที่นี่ไม่มีคนเลย ยังไงก็ตาม คราวหน้าถ้าฉันยังไม่อนุญาตนายห้ามจูบฉันตามอำเภอใจอีก ฉันจะไปจัดการสัตว์ที่นายล่ามาได้ก่อนนะ เมื่อกี้ที่ฉันสบตากับไบดี้แล้วก็จูบนั่น ถึงแม้จะสัมผัสริมฝีปากแค่เวลาสั้นๆ แต่ใจของฉันกลับเต้นเร็วมาก หวนหวนเธอกำลังคิดอะไรอยู่เธอควรจดจ่อกับการอยู่รอดบนโลกใบนี้ต่างหาก ถ้าฉันหมักเนื้อ ในน้ำฮินเบอรี่ จากนั้นก็นำไปตากแดดให้แห้ง ก็จะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานไม่เสียง่าย ฉันจะตากผักครึ่งหนึ่งไว้ให้แห้ง ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ในห้องใต้ดิน แบบนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ เฮ้ย หลังจากเตรียมการมาครึ่งเดือนในที่สุดก็มีอาหารเต็มห้องใต้ดินและห้องครัวแล้ว ติ้ง ยินดีด้วย คุณทำภารกิจที่สองในเซตภารกิจสำเร็จแล้ว ของรางวัลของคุณจะถูกส่งทันทีโปรดตรวจสอบ พรึบ ผ้าอนามัยจิ๋วตู้ นี่คือผ้าอนามัยงั้นเหรอ ในที่สุดก็มีผ้าอนามัยแล้ว ทีเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะอึดอัดและขายหน้าเวลาที่ประจำเดือนมาอีกแล้ว เย้ ระบบนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ของรางวัลที่ได้มีประโยชน์อย่างมาก วนวนเกิดอะไรขึ้นเหรอ เออ ไม่มีอะไรหรอก คงจะยุ่งยากมากแต่อธิบายให้เบดี้ฟัง ที่เก็บของไว้ในที่ปลอดภัยดีกว่า นางช่างน่ารักเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆ ที่กำลังยุ่งอยู่กับการเก็บอาหารสำหรับฤดูหนาว นับวันอากาศก็ยิ่งหนาวมากขึ้นเรื่อยๆ พวกมนุษย์สัตว์ก็เลยออกไปล่าสัตว์น้อยลง เนื่องจากเรามีหม้อและเนื้อที่หมักไว้ คงจะผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้อย่างสบายๆ ข้างนอกลมแรงมาก ท่านหมอผีหลางเจ้าพูดถูกอุณหภูมิลดลงอย่างกระทันหันจริงๆด้วยชิว เจ้าหนาวหรือเปล่า มาใกล้ๆข้าข้าจะทำให้เจ้าอุ่นขึ้นเอง นั่นสินะ ยังไงจ้าใบดี้ก็เป็นเสือตัวใหญ่นี่นา ก็ขออนุญาตนะ ทำไมนายไม่แปลงร่างล่ะ ท่าทางของข้าไม่ถูกต้องก็เลยทำให้เจ้าพิงไม่สบายตัวงั้นเหรอ ก็ก็ก็ไม่ใช่หรอก เพียงแต่ท่าทางแบบนี้ของเขาอาจทำให้คนอื่นที่เห็นเข้าใจผิดคิดไปไกลได้ง่ายนะสิ โอ๊ยก็จับได้ว่าฉันกำลังแอบมองเขาอยู่ เออเออ เมื่อฤดูหนาวอันหนาวเหน็บมาถึง ทันใดนั้นก็ได้มีมนุษย์สัตว์กลุ่มหนึ่งมาที่เผ่าหมาป่า อืม ด้านนอกเกิดอะไรขึ้น ปอหมาป่าริมฝั่งแม่น้ำดำมาถึงแล้ว ริมฝั่งแม่น้ำดำมันอยู่ตรงไหนเหรอ ริมฝั่งแม่น้ำดำอยู่ทางใต้ของภูเขาหิน ซึ่งมีเผ่ามนุษย์สัตว์ขนาดใหญ่และเล็กจำนวนมากอาศัยอยู่ที่นั่น และหนึ่งในนั้นก็คือเผ่าหมาป่าน้ำดำ ขอบคุณนะ ที่แท้ที่นี่มีเผ่าหมาป่าหลายเผ่างั้นสินะ ฉันคิดว่าในโลกนี้มีแค่ภูเขาหินที่มีเผ่าหมาป่าอาศัยอยู่เท่านั้นซะอีก เผ่าหมาป่าที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำดำเรียกว่าเผ่าหมาป่าน้ำดำ ถ้างั้นหมาป่าที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็จะถูกเรียกว่าเผ่าหมาป่าภูเขาหินใช่หรือเปล่า ถูกต้อง ตัวเมียตัวน้อยของข้าฉลาดมาก พวกนายนี่นะเรียกง่ายสบายๆจังเลยนะ แล้วหมาป่าน้ำดำมาทำอะไรที่นี่ หัวหน้าเผ่าหมาป่าน้ำดำคือลุงของซางอวิน ที่พวกเขามากันอย่างกระทันหันแบบนี้น่าจะเพราะมาหาซวงอวินเนี่ย ที่แท้พวกเขาก็มาเยี่ยมญาติสินะ เยี่ยมญาติงั้นเหรอ ในเวลานี้ พวกเขาต้องมีแรงจูงใจอย่างอื่นแอบแฝงเลยเลือกที่จะมาภูเขาหินในช่วงเวลานี้แน่ๆ แต่นั่นเป็นเรื่องภายในของเผ่าหมาป่า เจ้าคงจะหิวแล้วกินข้าวเถอะ วนวนกระเป๋าหนังที่เจ้าต้องการข้าทำเสร็จแล้วเด้อ ว้าวไบดี้นายเก่งสุดๆไปเลย หลังจากนี้ฉันก็สามารถพกสมุดหนังแกะและใช้จุดไฟติดตัวไปด้วยได้แล้ว ปังปัง ออกมาเดี๋ยวนี้ ตัวเมียของเราชอบบ้านหลังนี้ พวกเจ้าย้ายออกไปได้แล้ว ต่อไปบ้านหลังนี้จะเป็นของพวกเรา มนุษย์สัตว์เหล่านี้ดูไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย คงมาจากเผ่าหมาป่าน้ำดำสินะ ไม่ต้องกลัว รีบออกไปสิ เจ้าควรรู้สึกเป็นเกียรติที่ตัวเมียของเราชอบบ้านหลังนี้ของพวกเจ้า ข้าขอปฏิเสธ ผู้เดียวที่ข้ายอมโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ มีเพียงหมวดวนเท่านั้น ว่าไงนะ เจ้ากล้าดียังไงมาปฏิเสธความต้องการของตัวเมียของเรา เจ้าประสบควรตาย ฟุบ กึก เอ่อเอ่ออ๋ออ๋อ อ๋อ แขน แขนของข้า มือ มือ มือของข้า เอ่อเอ่อ ไปให้พ้น เจ้า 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 ฝากฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้โอ้ย ช่วงนี้ปอมาป่าจะค่อนข้างวุ่นวาย เจ้าพยายามอย่าไปไหนมาไหนคนเดียว เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายได้ อืม ดูเหมือนว่าเผ่าหมาป่าน้ำดำไม่ได้มาที่นี่ในฐานะแขก จุดประสงค์ของพวกเขาคงจะเป็นการปล้นซะมากกว่า ฉันไม่รู้เลยว่าในฤดูหนาวเนี่ยพวกเขาจะยังทำอะไรอีก ลี่เวย เกิดอะไรขึ้น ข้าบอกพวกเจ้าไปแล้วนะว่าไปหาห้องที่ใกล้ๆกับซางอวิน แล้วนี่มันลงเอยแบบนี้ได้ยังไง ลี่เวยไอ้เจ้านั่นไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะให้ห้องแก่พวกเรา มันยังลงมือทำร้ายพวกเราอีกด้วย คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีตัวผู้ที่กล้าปฏิเสธคำขอของข้า ข้าเป็นตัวเมียที่สวยที่สุดในบรรดาชนเผ่าริมฝั่งแม่น้ำดำเชียวนะ แต่ในแต่ไรมาข้าถูกเอาอกเอาใจมาโดยตลอด และไม่เคยมีใครปฏิเสธข้ามาก่อน เราไปดูกันเถอะ ตัวผู้ตัวไหนที่มันกล้าปฏิเสธข้า ถีบประตูซะ ได้ ปัง เป็นตัวเมียนี่นะ พวกนายบุกเข้าบ้านคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ที่แท้ในห้องนี้มีตัวเมียใส่อยู่สิเนะ ถ้าตอนแรกรู้ว่าตัวเมียใส่อยู่ที่นี่ ข้าคงไม่พยายามแย่งห้องนี้ไปหรอก ผิวของตัวเมียตัวนี้ทำไมถึงได้ขาวนะ แต่ผมก็นุ่มสวยมากอีกด้วย และยังมีเอวนั่นอีก ทำไมถึงได้บางนะ นางขาวมาก นางสวยกว่าข้ายกโทษให้ไม่ได้ ตัวเมียป่าเถื่อนเจ้ามาจากที่ไหน ฮะ ป่าเถื่อนเหรอ ในฐานะที่ข้าเป็นคู่ของหัวหน้าเผ่าหมาป่า ข้าขอสั่งให้เจ้าไสหัวไปเดี๋ยวนี้ เผ่าหมาป่าไม่ต้อนรับเจ้า ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน เธอคงเป็นตัวเมียของเผ่าหมาป่าน้ำดำสินะ ที่นี่คือภูเขาหิน ต่อให้เธอมาเป็นคู่ของหัวหน้าเผ่าหมาป่าน้ำดำก็ตาม แต่คำพูดของเธอไม่มีอำนาจที่จะมาใช้สั่งการคนที่นี่หรอกนะ ใครบอกเจ้าว่าข้าคือคู่ของหัวหน้าเผ่าน้ำดำ ข้าเป็นคู่ของหัวหน้าเผ่าหมาป่าหินต่างหาก หรือก็คือนายหญิงของที่นี่ ส่วนอวินมีคู่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าไม่สนใจนะว่าเจ้าจะเป็นคู่ของใคร แต่ที่นี่คือบ้านของข้าและหวนหวน ตอนนี้พวกเจ้ารีบไสหัวไปได้แล้ว ไม่อย่างนั้นข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ ใบดีนายกลับมาแล้ว หวนหวน เธอบอกว่าเธอเป็นคู่ของซวงอวิน นายรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ข้าไม่รู้ ตั้งแต่วันนี้แหละ ข้าชอบเขา ดังนั้นเขาต้องมาเป็นคู่ของข้า ที่แท้เธอก็คิดเพ้อฝันไปเรื่อยนี่เอง นึกแล้วเชียวซวงอวินผู้ที่เป็นปรปักษ์ต่อตัวเมียทุกตัวจะยอมรับตัวเมียเป็นคู่ได้ยังไง ตัวเมียป่าเถื่อน เจ้าคิดว่าใครเพ้อเจ้อเพ้อฝันไปเรื่อยยะ ข้าที่ข้าชอบซวงอวินก็ควรที่จะรู้สึกเป็นเกียรติต่างหาก เจ้าบอกว่าใครควรคุกเข่าขอบคุณเจ้านะ เสียงนี้ ซวงอวิน ไม่มีตัวผู้ตัวใดที่สามารถต้านทานเสน่ห์ของข้าได้หรอกนะ ฟุบ ตัวเมียผู้นี้ก็เหมือนกับตัวเมียอื่นๆที่ข้าเคยพบ เห็นแก่ตัว เกียจคร้านไร้หัวใจ เย่อหยิ่งและคิดว่าโลกหมุนรอบตัวพวกนาง ซวงอวินเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในภูเขาหินรุ่นนี้ ข้าต้องทำให้เขายอมมาเป็นคู่ตัวที่สามสิบของข้าให้ได้ สายตาของซวงอวินเปลี่ยนไปแล้ว เป็นอย่างที่คิดไม่มีมนุษย์สัตว์ตัวใดต้านทานเสน่ห์ของข้าได้ เจ้ามาเพื่อช่วยข้าใช่ไหมะ ไม่กล้ามองแล้ว ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าห่วงใยข้าเสมอ ฟุบเอ้ย หากเจ้าสัมผัสข้าอีกข้าจะตัดมือของเจ้าทิ้งซะ